สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมใจศรีนวลจันทร์ประธานสภาเทศบาลตำบลหลักเมือง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักเมือง ขออัญเชิญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวตำบลหลักเมืองทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากอุปสรรคและภยันตรายทั้งปวง ขอให้สำลิดผลในสิ่งที่ปรารถนาโดยทั่วกัน สวัสดีค่ะ
ให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ อาวรณ์
จับมือกันไว้อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเรื่องรม